เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะคะตามจังหวะการหายใจของตัวเองได้เลยนะ การทำแบบนี้นะคะก็จะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนนะคะของเลือดและน้ำเหลืองนะคะไปเลี้ยงที่อวัยวะในช่องท้องนะคะได้แก่อวัยวะในการ เกี่ยวกับระบบย่อยนะคะเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ การที่เราเหยียดสะโพกนะคะงอสะโพกการที่เรางอแบบนี้เข้ามานี่เป็นการงอสะโพกเนาะอันนี้เหยียดนะคะ มีการเหยียดงอสลับกันนะคะก็จะช่วยคลายนะคะกล้ามเนื้อหน้าสะโพกนะกล้ามเนื้องอสะโพกตรงนี้เนาะที่เรียกว่าโซแอสนะคะ หรือ รวมๆกันเนี่ยก็